และนี่คือ สี่ ข้อที่คุณเตรียมตัวก่อนเข้ามาเรียนวิศวะเครื่องกลกับอีก สาม ข้อที่คุณควรรู้ครับ ความจริงคือมีคนถามผมเข้ามานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมีเวลาทำให้เพราะว่าช่วงเมื่อกี้คือสอบ final ซึ่งยาวนานมากกับการสอบออนไลน์ แล้วก็ช่วงนี้ก็ฝึกงานครับ ก็เลยวุ่นๆ ก็มีเวลานิดหน่อยก็เลยมาอัปเดตให้ครับ ข้อแรกที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเตรียมตัวง่ายที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรทำเลย ตอนนี้คือการทวนเนื้อหาของม.ปลายทั้งหมดครับ ใช่ครับ ผมใช้คำว่าทั้งหมดในวิชาที่จะต้องใช้ ถ้าสมมุติเป็นเครื่องกล ผมแนะนำว่าแค่ สอง วิชาพอครับ คือคณิตศาสตร์และ ฟิสิกส์ครับ ใช่ ฟิสิกส์คือทวนทุกบทเลย เพราะคุณจะต้องใช้มันแน่ๆ อาจจะไม่ได้รวมถึงฟิสิกส์นิวเคลียร์นะครับ เพราะว่าฟิสิกส์จากมปลายม สี่ ถึงม หก จะถูกย่อยให้เหลือเพียงแค่ในระยะเวลา สอง เทอมเท่านั้นเอง ดังนั้นก็ทบทวนมันซะนะครับ ส่วนคณิตศาสตร์ผมก็แนะนำว่าเป็นเวกเตอร์แคลคูลัสจำนวนเชิงซ้อนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ใช้คำว่าทบทวนนะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าเรียนใหม่ทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โห เก่งถึงขั้นทำข้อสอบได้ทุกข้อ แต่หมายถึงว่าให้สามารถรู้ว่าถ้ามีปัญหาตรงนี้จะต้องไปเปิดอ่านอะไรอะไรอย่างนั้นเนี่ยให้พอ get idea ว่าเนื้อหาเป็นไปยังไง นั่นคือสิ่งที่ควรควรทำครับแบงค์แบงค์ผมมีคำถาม
ใช่ไหม คำถามคือ
ผมกำลังทำคอนเทนต์อยู่สิบข้อควรรู้ก่อนคุณจะเข้ามาเรียนวิศวะเครื่องกล ขอหนึ่งข้อครับ
คิดดีแล้วเหรอ ควรรู้จักสังคมที่ดีอ่ะ
ใช่แค่นั้นเลยเหรอ
ใช่สังคมเพื่อนเงี้ยเราก็ต้องรู้จักแยกแยะสังคมเพื่อนเพื่อนเรียนเพื่อนเล่นเพื่อนไปแบบว่าทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ควรคบเพื่อนที่ถูกกลุ่มคือแบบ
มีเพื่อนให้เยอะเข้าไว้
ใช่
ทุกในทุกๆแขนง
ใช่เราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไร connection เราจะได้เยอะ
จะได้ลอกเพื่อนถูก เราก็จะได้มีเพื่อนในแบบทุกกิจกรรมที่เราอยากจะทำ
ๆใช่เราอยากทำเราก็ไปเราก็ไปเลย
ส่วนข้อสองครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็น โอเค ผมตอบหลายเพื่อนครับ คือการฝึกเขียนโค้ดครับ มันอาจจะดูแบบเฮ้ยดูไม่เข้ากับเครื่องกล มันดูจะได้ใช้จริงเหรอ แต่ทุกวันนี้ครับตั้งแต่ปีสามมาจนถึงปีสี่เนี่ยผมใช้บ่อยมากๆ เอาจริงผมรู้สึกว่าผมเรียนช้าไปซะด้วยซ้ำเพราะว่าผมเพิ่งมาหัดเขียนโค้ด เอาจริงๆก็คือตอนปีสามตอนอาจารย์บอกว่ามันต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขียนเป็นเร็วกว่านั้นก็จะดีมากครับ มันจะช่วยให้งานของเรา workflow เราเร็วมากขึ้นจริงๆ และคำถามคือจะต้องฝึกภาษาอะไรครับ ภาษามันมีเยอะมาก Java Python C C plus plus ถ้าสมมุติจะเอามาเพื่อทำเกรดเรียนตอนปีหนึ่งเพราะปีหนึ่งเทอมสองเราจะต้องเรียนภาษาหนึ่งภาษา ซึ่งภาษานั้นคือภาษา C ครับ ถ้าอยากเอามาเรียนเอาเกรด ผมแนะนำภาษา C ถ้าอยากเรียนเอาไปใช้งาน ผมแนะนำ Python เพราะ Python จะสามารถทำสิ่งที่ MATLAB ทำได้ครับ ซึ่ง MATLAB คืออะไร MATLAB คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยเหลือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะ Mat M A T แต่ความจริงมันไม่ได้มาจากคำว่า Mat ที่แปลว่า math คณิตศาสตร์เลยนะครับ มันมาจากคำว่า matrix matrix lab ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นโปรแกรมที่ช่วยทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นในทางคณิตศาสตร์ในการจัดการกับข้อมูล และความจริงมันทำได้มากกว่านั้นเยอะครับ ในเรื่องของภาพมันก็ทำได้ แบบอารมณ์เหมือน เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ เรื่องของ machine learning มันก็ทำได้ ซึ่งมันก็คือเราต้องเขียนโค้ดป้อนเข้าไปนะครับ ถ้าฝึก Python แล้วมันจะมาต่อ MATLAB ได้ง่ายครับคำถามคือแล้วผมทำไมไม่ให้ฝึก MATLAB เลยล่ะ เพราะ MATLAB มันไม่ฟรียังไงล่ะครับ แต่ Python มันฟรี มันเป็น Open Source ครับ ถ้าเข้ามามหาวิทยาลัยแล้วก็โหลด MATLAB ใช้ซะ แล้วถ้าสมมติน้องคนไหนที่ได้รับอีเมลมหาวิทยาลัยแล้ว มีเมลมหาวิทยาลัยแล้วลองเช็คดูครับว่าเมลมหาวิทยาลัยเรานั้นสามารถโหลด MATLAB ได้ไหม บางทีหลายมหาวิทยาลัยเราได้เมลมอเข้ามาก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนานพอสมควรแล้วก็โหลด MATLAB มาลองเล่นดูก็ได้ครับ
คอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์
คอนเทนต์
ขอหนึ่งข้อที่คุณควรรู้ก่อนเข้ามาเรียนวิศวะในวงเล็บเครื่องกล
ผู้ชายไม่ได้มองคุณว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน ได้ไหมได้ อันนี้คือได้ หนูไม่เคยโดนมองว่าเป็นผู้หญิงเลย หนูเป็นผู้หญิงจริง ๆ แต่เพื่อนแบบ ไม่ใช่
อย่างที่สามที่ผมอยากให้ทุกคนฝึกนะครับ มันพูดง่ายนะครับ แต่มันทำโคตรยากเลย คือการฝึกพูดให้รู้เรื่อง อืม ใช่ครับ ผมบอกให้ทุกคนฝึกพูดให้รู้เรื่อง พูดให้รู้เรื่องในที่นี้คือเรื่องของการสื่อสารครับ เพราะบางทีเราเรียนขึ้นไปเยอะๆครับ มันจะมีคำศัพท์ทางวิชาการที่เยอะมากๆ แล้วเราก็จะทึกทักตั้งสมมติฐานไปเองว่าทุกคนจะเข้าใจเราหมดเลย เราก็จะใช้ศัพท์แสงเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่ง แต่ความจริงคือไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจสิ่งที่เราพูด เขาก็จะงงเป็นไก่ตาแตกเลยล่ะครับ นั่นคือเป็นพื้นฐานของการสื่อสารเลยครับ เราจะต้องพยายามนึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่เข้าใจอยู่เสมอ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วเราจะปูพื้นเขาอย่างไร ทำยังไงให้เขาเข้าใจ นั่นคือสิ่งที่ผมหาได้ยากมากในเด็กที่เรียนวิศวะด้วยกันนะครับ หลายคนคือเรียนเก่งมากแต่สื่อสารไม่รู้เรื่อง ผมหาได้น้อยมากเลยนะครับ คนที่พูดรู้เรื่องและเรียนเก่ง คือมันยาก เพราะถ้าสมมติคุณเข้าใจงานไปเก่งเรียนเก่งมากแต่สื่อสารไม่รู้เรื่อง นั่นก็ผมว่าก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เรากำลังพูด แต่สำหรับใครนะครับที่เด็กมัธยมที่กำลังเรียนอยู่คำแนะนำของผมคือง่ายมากครับ อย่าดูถูกการนำเสนองานหน้าห้องครับ การนำเสนองานหน้าห้องมันเป็นอะไรที่ดูง่าย ดูชิล ดูแบบง่ายปะอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงผมรู้สึกว่ามันให้อะไรกับผมมากพอสมควรเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสพยายามอาสาไปเป็นคนนำเสนองานตัวแทนกลุ่มหน้าห้อง และลองดูครับปฏิกิริยาว่าอาจารย์เข้าใจในสิ่งที่เราจะสื่อไหม เพื่อนเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อไหม เราสามารถทำให้เพื่อนตั้งใจฟังเราได้หรือเปล่า เหล่านี้ครับมันคือทั้งหมดของการสื่อสาร คือคุณต้องทำให้ผู้ฟังสนใจคุณให้ได้ คุณต้องทำให้เขาเข้าใจให้ได้ และที่สำคัญคือคุณต้องบรรลุเป้าหมายของการสื่อสารในครั้งนั้น คุณต้องการให้เขารู้เรื่องนี้ เขารู้เรื่องจริง ๆ หรือเปล่า และที่สำคัญคือเมื่อคุณออกไปฝึกบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้ง มันจะทำให้เกิดการลดความประหม่าได้ และคุณจะสื่อสารรู้เรื่องขึ้นมาโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นคุณอย่าดูถูกการนำเสนองานในห้องนะครับ ดูพูดทางการเนอะ นั่นแหละครับ
มันไม่ได้เรียนเรื่องรถอย่างเดียว
อันนี้คือข้อความรู้เหรอ
เออเป็นเป็นคอนเทนต์เก่าของเพื่อน
แล้วเราไม่ไม่ไม่ให้ข้อมูลใหม่เลยเหรอ
อ๋อ ก็คือรู้ก็คือเครื่องกลอ่ะ ใครที่ชอบรถยนต์ที่บอกว่าอยากเรียนรถยนต์อ่ะ จะได้เรียนแค่ตัวเดียว ก็คือวิชา automotive ดังนั้นถ้าจะบอกว่าเอออยากได้รถเยอะๆ อยากเรียนเกี่ยวกับรถยนต์มากๆอ่ะ ก็อาจจะเป็นวิชาเลือกอย่าง internal combustion
และอย่างสุดท้ายครับที่ผมแนะนำอย่างยิ่งว่าคุณจะต้องฝึกคือภาษาอังกฤษครับใช่ครับมันอาจจะเป็นปฏิปักษ์กับใครหลายคนแต่ผมแนะนำว่าเป็นสิ่งที่ a must ครับคือต้องฝึกเพราะว่าพอคุณเข้ามาเรียนวิศวะแล้วคุณจะได้รับการตั้งสมมติฐานจากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเองว่าภาษาอังกฤษของคุณนั้นอยู่ในขั้นที่สามารถสื่อสารได้ดังนั้นการเรียนการสอนก็จะมีการใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากมากครับนี่คือสิ่งที่ถ้าสมมติให้ผมเลือกจากสี่ข้อทั้งหมดเนี่ยผมจะแนะนำว่าเอาข้อนี้ไปฝึกเป็นข้อแรกเลยคือภาษาเพราะมันเป็นทักษะที่จะต้องใช้เวลาในการฝึกมันไม่ใช่แบบเรียนวันนี้พรุ่งนี้ได้นะมันจะต้องใช้ความอดทนมากๆแล้วก็หลายคนชอบถามผมว่าฝึกภาษาอังกฤษยังไงผม จะบอกคำเดียวเลยคือใช้ความสม่ำเสมอความจริงคือมีหลายคนสอนภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายใน YouTube มีคนให้คำแนะนำคุณไว้เยอะแยะมากมายแต่ถ้าสมมติคุณไม่มีความสม่ำเสมอนั่นก็จบครับดังนั้นคีย์เดียวที่ผมจะให้คือต้องใช้ความสม่ำเสมอกับภาษาครับเดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ดูนี่คือหนังสือวิชาแรกที่เอ่อเข้ามาภาควิชาวิศวะเครื่องกลแล้วผมก็เออไปประมาณหนึ่งชื่อว่าวิชา Material Science and Engineering ถ้าใครเคยดูคลิปเอ่อวิศวะเครื่องกลซ่อมรถเป็นด้วยเหรอก็คงเคยได้ยินเกี่ยวกับวิชานี้มาบ้างแล้วนะครับสิ่งที่ผมจะให้ดูคือนี่คือสิ่งที่เราใช้เรียนครับเนื้อหาข้างในอะครับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเห็นปะเออให้จะจะให้ดูแค่นี้แหละว่าเนื้อหาทั้งหมดนะครับเป็นภาษาอังกฤษและเล่มหนังสือที่อาจารย์ใช้เป็น reference ใช้เป็นเอกสารอ้างอิงอ่ะก็เป็นภาษาอังกฤษแทบทั้งหมดแล้วก็ที่สำคัญคือสไลด์อาจารย์ก็เป็นภาษาอังกฤษดังนั้นนั่นคือสาเหตุที่ผมบอกว่าทุกคนครับควรฝึกภาษาอังกฤษฝึกกันเถอะครับขอร้องครับฝึกเถอะครับฝึกเถอะเพราะยังไงเข้ามามันก็มีความสำคัญมากๆพอคุณขึ้นไปปีสูงๆขึ้นคุณจะต้องอ่านวารสารวิชาการหรือสิ่งที่เรียกว่า paper ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานทางภาษาอังกฤษมาเลยมันโคตรจะยากครับขนาดผมมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างมันยังยากเลยครับ <laughs> ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณฝึกจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนที่เขากำลังจะเข้าเรียนวิศวะดูนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเขาบ้างแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับถ้าว่างเดี๋ยวผมจะมาทำให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ